เมืองไทยนี่มี STARTUP เยอะมากนะ หลายพันหรืออาจจะเป็นหมื่น STARTUP เลยนะ แต่ต้องบอกเลยเจ๊งกันไปเยอะครับ รอดน้อยแล้วนะ ประสบความสำเร็จยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลย อาจจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยออกจากกับดักรายได้ปานกลางเลยก็ได้นะ เวลาเขาไป STARTUP ไหนนะ แล้วแบบว่าออฟฟิศสวยๆนะเขารู้สึกแบบขนลุกเลยคือเขารู้สึกอันตรายเลยคือเขารู้เลยว่าเนี่ยแบบอนาคตมันไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่
อันตรายไว้ก่อนเลย ไม่มี STARTUP ที่เจ๊งเพราะโตช้าเกินไป มีแต่เจ๊งเพราะโตเร็วเกินไป
อืม อืมสวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ The Growth Lab ครับ รายการที่จะช่วยทำให้คุณนั้นเติบโตขึ้นและเก่งขึ้นทุกครั้งที่เราเจอกันนะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง ห้า mindset ที่ต้องมีถ้าอยากทำ STARTUP ให้ประสบความสำเร็จครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน เมืองไทยนี่มี STARTUP เยอะมากนะ เมื่อก่อนเรามีน่าจะมีเป็นหลายพันหรืออาจจะเป็นหมื่น STARTUP เลยนะ แต่ต้องบอกเลยเจ๊งกันไปเยอะครับ รอดน้อยแล้วนะ ประสบความสำเร็จยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลย แต่ว่าที่มานั่งคุยกับผมหรือนั่งคุยกับพวกเราในวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นเนาะ STARTUP นี้เป็น STARTUP ด้าน Wealth Tech นะครับ ดูแลเงินลูกค้ามากกว่า หมื่น ล้านบาทนะ นั่นก็คือจิตตะนั่นเองครับ วันนี้เราอยู่กับ ซี อี โอ ของจิตตะ คุณเผ่า ตราวุทธิ์ เหลืองสมบูรณ์ สวัสดีครับคุณเผ่าครับ
สวัสดีครับ คุณพอครับ
เห็นบอกวันนี้มี ห้า mindset ที่คนจะทำ STARTUP ให้สำเร็จต้องมีใช่ไหม
ครับผม
ห้า อย่างที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ
จริงๆ ข้อแรกที่สำคัญเลยครับ start with the problem
อ๋อไม่ใช่ start with the money เลยครับ
ไม่ใช่ครับ คือจริงๆ ต้องบอกว่าคนที่จะมาทำ STARTUP ส่วนมากที่ข้อแรกที่ทำให้ล้มเหลวคือมาเพราะอยากรวยอยากดังไอ้นู่นพวกเนี้ย
อ่าอืมอืมอืม
เพราะมันทำแล้วมันไม่รวยไม่ดังเร็วๆแน่นอน มันต้องผ่านอะไรเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดแค่ว่าอยากมาหาเงินน่ะคุณไปทำอย่างอื่นได้เร็วกว่า
อืม
แต่ STARTUP จริงๆ ที่ถ้าเราไปดูครับ คนที่จะประสบความสำเร็จได้ก็คือต้อง start with the problem
อืม
แล้วที่จะ success ใหญ่ๆด้วยใหญ่แบบ Google Facebook อ่ะคือเขาแก้ปัญหาที่มันยิ่งใหญ่มาก
อืม
ถูกไหมครับ ช่วยคนทั้งโลกได้แบบเนี้ยปัญหา Google คือเฮ้ยพอมีข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเยอะคนหาของไม่เจอ
อืม
Google แก้ปัญหานี้ได้ แล้วปัญหาเนี้ยแก้ปัญหาให้คนได้เป็นพันล้านทั้งโลกถูกไหมครับหรือทำ
อืม
Google Chrome
อืม
ให้มันเป็นเบราว์เซอร์ที่คนพันล้านใช้ได้ทำ YouTube
อืม
เพราะวิดีโอคนอยากดูแก้ปัญหาได้
อืม
Facebook ทำให้คนอะ connect กันได้ทั้งโลกเป็นเพื่อนกันได้ทั้งโลกแบบนี้ครับ นี่คือ start with the problem ถ้าคุณหาปัญหาเจอ คุณก็จะแก้ปัญหานั้น แล้วคุณจะมีความสุขกับมัน คือความสุขไม่ได้แค่เรื่องของตัวเงินถูกไหมครับแต่คุณแก้ปัญหาได้คนมีความสุข คุณก็ทำให้เติบโตไปได้ โดยเฉพาะในวันร้ายๆครับของ STARTUP อ่ะถ้าคุณไม่มีตรงเนี้ยคุณจะรู้สึกแย่มาก
อืม
แต่ถ้าคุณกำลังแก้ปัญหาบางอย่างอยู่ แล้วคุณรู้สึกว่าถ้ามันสำคัญมากพอ
อืม
ต่อให้คุณไม่ได้ตังค์คุณก็อยากช่วยคนอยากแก้
มี big big why ใช่ไหม
มันมีมีทางไปใช่ครับ Big Why
มี why big why อืม
เราก็จะรู้สึกเฮ้ยอยากไปต่อเหมือนที่ถ้าผมจำไม่ผิดอีลอน มัสก์ก็จะบอกไว้ว่าถ้าปัญหานั้นมันยิ่งใหญ่พออ่ะคุณก็จะอยากแก้มัน ของผมเองจิตตะเนี่ยปัญหาที่เราอยากแก้คือเรารู้ว่าคนจำนวนมากอ่ะ ไม่สามารถลงทุนได้แล้วชีวิต financial literacy financial life อนาคตของเขาอะมันจะแย่ เพราะนั้นเราจะทำไงให้เอาเทคโนโลยีเนี่ยมาทำให้คนลงทุนได้ผลตอบแทนที่ดีด้วยวิธีที่ง่ายใช้ชีวิตปกติเลย แต่คุณจะมีเงินในอนาคตได้จากการลงทุนที่ดีเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เห็นไหมครับ มันคือปัญหาของคนทั้งโลก
เป็นปัญหาที่โคตรใหญ่เลยโคตรใหญ่เลยอืม
เป็นปัญหาที่โคตรใหญ่ใช่แล้วถ้าเราแก้ได้จริง มันจะ happy มาก สมมติต่อให้แค่แบบ เราช่วยให้คนสามารถเก็บเงินแล้วลงทุนแล้วได้คนละหนึ่งล้านบาท แต่เราทำได้หนึ่งล้านคนมันคือโห มันคือหนึ่งล้านล้านบาท มันเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่นะแบบนี้ครับ
อาจจะอาจจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยออกจากกับดักรายได้ปานกลางเลยก็ได้นะ
หรืออะไรแบบนั้น หรือมีคนหนึ่งล้านคนที่วันหนึ่งสมมติอีก สามสิบ ปีข้างหน้าเขามาขอบคุณเราว่าเฮ้ยพอเขาเริ่มลงทุนกับจิตตะตั้งแต่ สามสิบ ปีก่อนตอนเนี้ยเขาเลยเกษียณได้มีความสุข ถามว่าเอ้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแล้วแต่เราทำประโยชน์ให้คนเป็นล้านคนแบบเนี้ยผมว่ามันคือความสุขอย่างเงี้ยครับเพราะนั้น start with the problem มันจะทำให้เราเดินหน้าไปได้เรื่อยๆ
แล้วประเทศไทยนี่ปัญหาใหญ่มากเลยนะคือแบบคนแก่แล้วเกษียณไม่ได้นี่คือแบบมีจำนวนเยอะมากนะครับ
อ่าใช่ ถูกครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณตายเร็วเกินไปหรอก แต่คุณน่ะดันอายุยืนแต่ไม่มีตังค์อันนั้นนะมันมันโหดร้ายสุดแล้ว
ใช่ ปัญหานี้น่ากลัวมากนะครับถ้าเราเจอปัญหาแล้วข้อสองทำอะไรต่อครับ
ถูกไหมครับ ข้อแรกแล้ว ข้อที่สองคือคุณต้องหาจุดเด่นจุดแข็ง competitive edge ของคุณให้เจอว่าคุณมีดีอะไรคุณถึงจะไปแก้ปัญหานั้นให้ได้ ถูกไหมอย่างสมมติถ้ามองเรื่องของ
อืมครับ
Google
ครับ
Search Engine ก็บอกตอนนั้นเนี่ยข้อมูลมีเยอะ แล้วคนไป search ผ่าน Yahoo เลยก็ตามอ่ะมัน search มั่วเลย search เรื่องนึงเจอเรื่องนึงอะไรเงี้ยมันมันมั่วซั่ว
แล้วโฆษณาโฆษณาก็เต็มหมดเลยสมัยก่อนนะ
เจอโฆษณาเต็มไปหมดคือแบบเละเทะคือมันไม่มี search ที่หาของได้ตรงได้เร็ว Google ก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นเขามี Edge ใหม่ใช้เทคโนโลยีใหม่ชื่อว่า Page Rank ก็คือไปดูว่านอกจากคนน่ะพูดถึงอะไรบนเว็บนั้นเยอะแล้วอะเว็บที่ดูมีข้อมูลถูกต้องที่สุดอะเขาบอกว่ามันจะมีคน refer ถึงเว็บนี้เยอะสุด อันนั้นคือเอาอัลกอริทึมแรกว่า Page Rank เพื่อมาจัดอันดับว่าเว็บไหนอะมีข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลนั้นอะถูกต้องที่สุดดีที่สุดคนต้องพูดถึงมันเยอะสุด หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆ สร้างอัลกอริทึมให้มันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทำขึ้นเรื่อยๆมาแบบนี้ครับหรือว่าถ้าอย่างปัจจุบันเราอยู่ในยุค อี วี เนาะถูกไหมอ่ะเราจะ disrupt ตัวเทคโนโลยีสันดาป ไอ ซี อี ได้ยังไงถูกไหมครับจุดแข็งของอ่ะเทสลามาก็คืออ่ะเป็นแบตเตอรี่แล้วต้องทำไงต้องวิ่งให้ได้นานชาร์จทีนึงวิ่งได้หลายร้อยโลถูกไหมครับแล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์มาควบคุมรถถูกไหมครับสามารถต่อไปเป็น autonomous อ่ะไร้คนขับได้อะไรแบบนี้นี่คือจุดแข็งของคุณที่ยิ่งคุณพัฒนาไปครับคู่แข่งยิ่งแข่งยากถ้าอย่างในมุมของจิตตาเองเราเจอปัญหานี้แล้วว่าคนลงทุนไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงล่ะจุดแข็งเราคือเรารู้ว่าเราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีมาเพื่อช่วยวิเคราะห์หุ้นได้ถูกไหมมีอัลกอริทึมของเราเป็น เอ ไอ ก็คือจิตตะ Ranking ถูกไหมครับแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็พัฒนาเทคโนโลยีมาเพื่อช่วยบริหารจัดการพอร์ตให้กับนักลงทุนได้แบบ automatic เลยทุกคนไม่ต้องทำอะไรกระจายความเสี่ยงปรับพอร์ตให้เสร็จสรรพอันเนี้ยเราก็มองว่าเป็นจุดแข็งของเราเราปัจจุบันบริหารจำนวนกองทุนเยอะสุดในประเทศได้สามารถลงทุนในทรัพย์สินหลากหลายได้ทั้งโลกอันเนี้ยมันก็จะมาเป็นจุดแข็งที่ถ้าคนจะมาเลียนแบบอะเฮ้ยโอ้โหมันยากมากแล้วนะมันไม่ใช่แค่อยู่ๆมีเงินปุ๊บมันดีดนิ้วสร้างแข่งได้เลยอ่ะไม่ใช่นี่คือจุดแข็งของเราที่เราทำได้ต่อเนื่อง นะครับ
นั่นคือสองข้อแรกและข้อสามครับผม
ข้อ สาม ก็คือพอเรามีปัญหาเจอแล้วนะมีจุดแข็ง
ครับ
ข้อ สาม ก็คือใช้เงินให้น้อย <laughs> ใช้จ่ายอย่างประหยัด คือ STARTUP อ่ะแน่นอนว่าพอเราเหมือนเริ่มสร้างมาครับทุนมันน้อยอยู่แล้ว
อืม
แต่เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดโดยเฉพาะ STARTUP ส่วนมากอ่ะเหมือนมันทำให้ก่อนอ่ะหรือใช้ฟรีหรือนู่นนี่นั่นนะครับกว่าจะได้ return กลับมาเนี่ยอาจจะอีก สาม ปี ห้า ปี บางแห่งสร้างมายังไม่มี business model เลยด้วยซ้ำแบบเนี้ยเพราะนั้นคุณต้องใช้เงินให้น้อยๆหน่อย เวลาเราไปอ่าน STARTUP ที่ประสบความสำเร็จส่วนมากอ่ะจะเห็นว่าช่วงแรกเขาใช้เงินประหยัดนะครับอย่าง Amazon Google เองสมัยก่อนอ่ะเขาเอาประตูเก่าๆมาเป็นโต๊ะทำงานนะครับเพราะสมัยก่อนซื้อโต๊ะทำงานมันใช้ตังค์แพง เขาก็เลยไปเอาพวกไม้อัดประตูหรืออะไรอัด แล้วก็เอามาวางบนลังแล้วนั่งทำงานกัน พยายามใช้เงินไปกับสิ่งที่จำเป็น เช่นไปจ้างคนเก่งๆ ใช้กับ strategic move บางอย่าง แต่ไม่ได้เอาเงินมาสร้างออฟฟิศสวยๆ ตอนที่เขามาสร้างออฟฟิศสวยๆมันที่เราเห็นแล้วเนี่ย มันคือตอนที่เขาทำเงินได้เป็นพันล้านรวยแล้วอะไรเงี้ย หรือมีมี วี ซี มาลงเงินเยอะมากๆ แล้วเขามี user แบบเป็นหลักล้านร้อยล้านคน คือชัวร์ว่าเมื่อไหร่ที่หาเงินได้อะเขาได้เยอะแน่นอนถูกไหมครับ แต่ STARTUP ยุคใหม่ๆ บางทีมาคิด เฮ้ย raise fund มาได้ทำออฟฟิศสวยๆ คือ business model ยังไม่แข็งยังไม่รู้เลยจะชนะคู่แข่งยังไงจะไปรอดหรือเปล่า
ใช่
แต่เอาเงินไปละลายกับอะไรพวกนี้เยอะอย่างเงี้ย คือเขาเรียกว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดนิดนึงคุณเจ๊งได้เลย มันไม่ดีถูกไหมครับ
ครับ
อ่า แบบนั้น
คุณหมอพูดมาผมนึกถึงนี่เลย อดีต ซี อี โอ ของ Google รู้สึกจะชื่อเอริก
เอริกชมิด
เอริกชมิดเขาบอกว่าเวลาเขาไป STARTUP ไหนนะ แล้วแบบว่าออฟฟิศสวยๆนะเขารู้สึกแบบขนลุกเลยคือเขารู้สึกอันตรายเลยคือเขารู้เลยว่าเนี่ยแบบอนาคตมันไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่
อันตรายไปก่อนเลย ใช้เงินไปกับบางอย่างที่ไม่จำเป็น
ใช้เงินใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อาจจะโชคดีครับที่จิตตะอย่างผมเองเป็นนักลงทุนมาเคยทำธุรกิจมาแล้วอะก็จะใช้สอยอย่างประหยัดแม้ว่าเราจะ raise fund ได้เป็นร้อยล้านอะไรเงี้ยเราก็จะต้องบอกทีมงานว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เงินที่เราหาด้วยตัวเองนะนี่มันคือเงินคนอื่นมาลงทุน เพราะฉะนั้นเราไม่ควรใช้สุรุ่ยสุร่ายเราควรใช้เงินคนอื่นด้วยความแบบถูกต้องอ่ะใช้เพื่อประโยชน์จริงๆของเพื่อนนักลงทุนเนาะส่วนถ้าอนาคตเราอยากจะทำอะไรใช้เยอะๆในแบบที่เราอยากจะใช้เนี่ยรอจนเราหาเงินได้เองก่อนไหมรอจนเรากำไรก่อนไหมแบบนั้นอ่ะเราก็จะเรียกว่าพ้นขีดโคม่าพ้นขีดอันตรายเราจะใช้เงินผิดพลาดยังไงไม่เป็นปัญหาหรอกตราบเท่าที่เรามี business model ที่แข็งแรงมีรายได้มาสม่ำเสมอเราอยู่รอดแล้วคุณจะใช้ได้คล่องตัวมากขึ้นอ่าแต่ STARTUP ส่วนมากอ่ะมักจะไปใช้เยอะๆก่อนที่ทุกอย่างมันจะมั่นใจได้
เจอปัญหาแล้วมีจุดแข็งแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เงินน้อยแล้วข้อที่สี่ครับ
ข้อที่สี่เนี่ยสำคัญนะครับ direction สำคัญกว่า speed คือทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว หมายความว่า STARTUP ส่วนมากบางทีเราจะได้ยินมาเนี่ยต้องต้องโตต้องโตต้องโตมันถูกต้องนะครับต้องโตเนี่ยเป็นพื้นฐานของ STARTUP แต่คุณต้องโตให้ถูกทางด้วยหลายๆ ครั้งเนี่ยที่มันผิดพลาดมากที่สุดมันมาเรื่อยๆจากข้อสามเลย STARTUP ส่วนมาก raise fund จาก วี ซี ได้ได้ตังมาแล้วคุณเอาไปอัดฉีดให้ธุรกิจมันโตเร็ว แต่คุณลืมไปว่าทิศทางมันอาจจะยังไม่ถูกต้อง เพราะนั้นเหมือนคุณไปผิดอะแล้วคุณไปเร่ง speed อะครับ มันยิ่งไปผิดทางไกลเรื่อยๆ กว่าจะย้อนกลับมาไม่ทันแล้ว แต่การที่คุณจะใช้เงินแล้วเร่ง speed ได้ถูกต้อง คุณต้องมั่นใจว่า direction เนี่ยถูกต้อง คุณมี Product ที่มัน Market Fit แล้วนะ มีคนต้องการ Market Size มันใหญ่ คุณมี Revenue Model ที่แข็งแรง คุณมีแต้มต่อเหนือกว่าคู่แข่ง แล้วคุณอัดฉีดเงินเข้าไปเพื่อ acquire user เอามาเพื่อจ้างงานคนเพื่อขยายให้เร็ว อันเนี้ยแบบเนี้ยถูกต้อง เพราะฉะนั้นต้องกลับมาว่า speed สำคัญไหม growth สำคัญไหมใช่ แต่คุณต้องชัวร์ว่า direction คุณถูก ถ้า direction ยังไม่ถูกอ่ะอย่าเพิ่งไปเร่งสีเร่งโตมาก ถูกไหมครับ
อืม
เขาเรียกว่าต้องไขปัญหาให้ถูก คุณมี product ดีและ business model ถูกต้อง มีจุดยืนใน industry แล้ว สามารถหาลูกค้าได้ ลูกค้ามี stickiness อยู่กับคุณจ่ายเงินให้คุณ happy อะไรทุกอย่างครบเนี่ย คุณจะจ่ายเงินแล้วดึงลูกค้ามาขยายไงไม่ค่อยเป็นไรหรอก แต่ถ้า STARTUP หลายแห่งอะ raise fund เป็นยูนิคอร์นแล้ว
อืม
อ่ะสุดท้ายเจ๊งอ่ะเพราะอะไร เพราะ direction มันผิด หรือว่าเขาก็ยังไม่ได้เหนือกว่าคู่แข่งขนาดนั้น แต่พยายามจะ burn เงินสู้ด้วย strategy ที่ผิดอันเนี้ยยิ่งแล้วใหญ่
อืม
เพราะนั้นจำคำไว้อย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าไม่มี STARTUP ที่เจ๊งเพราะโตช้าเกินไป มีแต่เจ๊งเพราะโตเร็วเกินไป
อืม อืม
ถูกไหมครับ เพราะนั้นโตอย่างถูกต้องอ่ะดีกว่าโตอย่างเร็วๆแต่ผิดทิศทาง เพราะนั้นทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว
ครับผม
ครับผม
ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายครับ
ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญด้วยครับ ก็คือเขาเรียกว่าสำคัญ mindset คือต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เพราะโลกของ STARTUP โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนไปไวมาก วันดีคืนดีอาจจะมีคนมามีอะไรเทคโนโลยีดีกว่าเรา มีคู่แข่งใหม่ ผู้บริโภคเปลี่ยนเทรนด์อะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยตื่นตัว alert อยู่เสมอนะมีอะไรให้อ่าน มีความรู้ใหม่ๆ เราไปดู industry ดูลูกค้าเราตลอดเวลา เขาต้องการอะไรบ้าง อย่างเจฟเบโซเนี่ยผมก็จะชอบอ่านเขามากนะครับ เขาก็จะบอกว่าเขาจะต้องพยายามโฟกัสที่ customer ว่า customer ต้องการอะไร แล้วเขาก็จะไปทำอย่างนั้น เขาบอกอันหนึงที่ผมก็ชอบครับ STARTUP ทั่วไปมักจะไปโฟกัสว่าอีก สิบ ปีข้างหน้า ถูกไหมผู้บริโภคจะเป็นยังไงอะไรแบบนั้นแต่เขาจะมองอีกอย่างหนึ่งมุมกลับด้วยว่าอะไรที่อีก สิบ ปีข้างหน้าลูกค้าก็ยังต้องการและไม่เปลี่ยน แล้วเขาก็จะพยายามทำอันนี้ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ มันก็คือ improve สิ่งที่ลูกค้าก็ยังชอบแล้วเขาทำให้เหนือกว่าคนอื่น มันก็จะไปตอบข้อ สอง ด้วยคือจุดแข็งเราดีขึ้น อย่าง Amazon เขาก็บอกว่าก็มี สาม อย่างถูกไหมว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าลูกค้าก็ต้องการอย่างเงี้ยอย่างแรกสุดคือต้องมีของให้ซื้อมากขึ้นบน Amazon อันดับที่ สอง ก็คืออะไรครับอ่ะราคาต้องถูก
ของถูก
กว่าที่อื่นเขาบอกว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าไม่มีลูกค้ามาบอกว่าอยากให้ราคาเราแพงกว่าชาวบ้านไม่มีอยู่แล้ว อันดับ สาม คือส่งของได้เร็ว เห็นไหม Amazon ก็จะลงทุนกับสิ่งพวกนี้ให้เยอะที่สุดถามว่าเขาเรียนรู้และ improve ไหมใช่ แต่ improve ในสิ่งที่มันจะไม่เปลี่ยนแปลง มันจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงคนที่เป็น ซี อี โอ เองเนี่ยต้องเปลี่ยนบทบาทเยอะ จากช่วงแรกทีมน้อยๆอ่ะเขาเป็นอะไร Chief Everything Officer ต้องทำทุกอย่างนะครับยันอะไรเช็ดโต๊ะถูโต๊ะ อ่าแล้วก็อะไรครับต้องเป็นเซลล์แล้วก็ต้องเป็นแบบ visionary เราก็จะต้องปรับบทบาทตัวเอง เพราะถ้าเราปรับบทบาทตัวเองไม่ทันนะครับ ซี อี โอ จะกลายเป็นคอขวดของธุรกิจเองก็จะไม่ดี
อืม
เพราะนั้น learn and improve อันเนี้ยสำคัญ
อืม
ครับ
ครับผมสรุปมีห้าข้อนะมีหนึ่งคือปัญหาสองคือมีจุดแข็งสามคือใช้เงินน้อยสี่คือทิศทางถูกต้องแล้วก็ห้าคือพัฒนาและนี่คือ ห้า mindset ครับที่คนอยากจะทำ STARTUP ให้ประสบความสำเร็จนั้นต้องมีนะทีนี้ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้เราจะมี bonus track ให้นิดนึงนะอ่านั่นก็คือถามสดด้วยไม่ได้เตรียมกันด้วยนะ
อ่าได้
ถ้าจะให้คุณเผ่าแนะนำนิดนึงในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ STARTUP ที่ทำมาจนถึงเรียกว่าสำเร็จแล้วล่ะถ้าจะฝากถึงผู้ประกอบการหน้าใหม่แล้วกันครับที่อยากจะเริ่มต้นวันพรุ่งนี้เลยฟังปุ๊บรู้สึก inspire เนี่ยถ้าจะฝากให้เขาสักอย่างหนึ่งได้เนี่ยนอกเหนือจากห้าข้อเนี่ยมีสักอย่างไหมครับ
โอ้จริงๆก็ยากเลยครับห้าข้อนี้จริงๆแทบจะครบแล้วแต่ถ้าจะมีคนใหม่ๆมาผมมองว่าอีกข้อหนึ่งก็คือโฟกัส
อืม อืม
ก็คือบางทีเขาบอกว่า STARTUP มันก็เหมือนงานการแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งมันเราไม่ได้จะอยู่กับมันแค่ปีสองปีนะบางทีต้องอยู่เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีเพราะนั้นเลือกให้ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้วก็โฟกัสกับมันไปให้สุดมันเลยกลับไปข้อหนึ่งครับเอาปัญหาที่เราอยากแก้แล้วเรามีแต้มต่อในการแก้เราสนุกกับมันต่อให้เราจะไม่ได้เงินมากแต่เรามีความสุขกับการทำอย่างเงี้ยไปได้อีกสามสิบปีอ่ะเดี๋ยวคุณก็จะประสบความสำเร็จเองเพราะคุณทำได้นานกว่าคนอื่นนะครับเพราะนั้นเลือกให้ถูกต้องแล้วก็โฟกัสไปให้ยาวๆครับ
อืม อืม ครับผมนี่เลยนี่ได้โบนัสด้วยนะและนี่คือ The Growth Lab ในวันนี้ครับถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะก็สามารถกดไลค์ให้เราได้กด Super Thanks ให้ทีมงานได้นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ครับถ้าคุณคิดว่าเนื้อหาเนี่ยมีประโยชน์กับใครก็แชร์ให้คนนั้นเนาะสุดท้ายขอความร่วมมือขอรบกวนอย่างหนึ่งแล้วกันนะถ้าชอบเนื้อหานี้นะก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเรา The Growth Lab ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะ Special Guest ของเราคุณเผ่านะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับคุณพอลสวัสดีครับ
แล้วไว้เจอกันใหม่กับ The Growth Lab ครับโชคดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับ